อันนี้ก็จะเป็น ตัวสินค้าจริงนะครับ ตัวล้อก็จะเป็นล้อเลื่อนด้านข้างอย่างเดียวนะครับ เลี้ยวไม่ได้นะครับ ล้อจะไปทางเดียวกันหมดเลยนะครับ สี่ล้อ ตัวนี้จะเป็นถาดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ครบ ตัวนี้สายนี้มีไว้
ต่อน้ำ
เชื่อมต่อด้านหลังนะครับ อ่ะ
ต่อน้ำเปล่า
ตรงนี้นะครับ เอาต่อน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ตัวเครื่อง เขาจะ ให้สายสีแดงมาเท่านี้นะครับ ลูกค้าต้องไปติดตั้ง สายไฟ ต่อ เองเพิ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต่อแบบนี้คร่าวๆเพื่อลองเทส เครื่องให้ลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์โมเดลเครื่องนะครับกำลังไฟอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ทางเราก็เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง นึ่งดูนะครับ สักสิบนาทีนะครับ วิธีเปิดปิดก็ประมาณนี้นะครับ
เท่าไหร่เดียว เจ็ดสิบแล้วกัน
เอาสัก เจ็ดสิบองศา โอเค แล้วเราจะตั้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเครื่องทำงานสักครู่นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงกรอบเนี่ย เอ่อ เขาโดนกระแทกจากการขนส่งก็จะแตก แตกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็ยังแน่นแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีรอยร้าวนี้นิดนึง พวกนี้ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยทั้งนั้นเลยนะครับ สามารถลอกออกได้หมดเลย นี่ครับ รอยย่นย่น แบบนี้ลูกค้าลอกออกได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไปติดตั้งสายกราวเพิ่มนะครับ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาดูกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็จะ นับถอยหลังเป็นวินาที อ่า เมื่อกี้เขาก็ลอง หมดเวลานะครับ อันนี้ควันก็จะออกรูนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในตู้แล้วกันนะครับ โอเค สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เราลองเทสไปเป็นเวลาสิบนาที ด้วยอุณหภูมิเจ็ดสิบองศานะครับ เทสสินค้าเรียบร้อยสินค้าพร้อมส่งนะครับ